น้ำดื่มเคล็ดลับผิวสุขภาพดี ปกติแล้วผิวหนังของเราจะมีน้ำใต้ผิวหนังอยู่ที่ประมาณ 64% ยิ่งมีอายุมากขึ้น ปริมาณน้ำก็จะมีลดลง อาการผิวขาดน้ำจะมีลักษณะดังนี้ อาการผิวแห้งกร้าน อาจมีขุย ไม่เรียบเนียน มีริ้วรอยบริเวณหน้าผาก ร่องแก้ม รอบตา หน้าแห้งและมันสลับกัน ไม่ได้แห้งตลอด ใน 1 วันต้องดื่มน้ำแค่ไหน น้ำเปล่า 8-10 แก้ว แก้วละ 200 ซีซี หรือน้ำเปล่าขวดเล็ก ขนาด 600 ซีซี จำนวน 3 ขวด สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายประจำ ควรดื่มน้ำเพิ่ม 3 แก้ว หรือว่า 1 ขวดเล็ก ดื่มน้ำให้พอมีประโยชน์อย่างไร ป้องกันท้องผูก ลดความเครียด พัฒนาความจำระยะสั้น ช่วยควบคุมน้ำหนัก ป้องกันการเกิดนิ่ว ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น หลับได้ดีขึ้น สัญญาณของการขาดน้ำมีลักษณะดังนี้ กระหายน้ำ ปากและลิ้นแห้ง เหนื่อยหอบ ง่วง เพลีย สับสน ปัสสาวะสีเหลืองเข้ม